สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Uncle Paul สัพเพเหระ จะขอนำเสนอเรื่อง วัคซีนทำไมถึงขาดแคลน ทำไมตลาดโลกหรือโลกเราใบนี้ถึงได้ขาดแคลนวัคซีน เรามาดูกันครับผม ก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค ทีนี้ เรามาพูดถึงประเด็นว่าทำไมวัคซีนถึงขาดแคลน ทั้งๆที่มี หลายๆบริษัท ในตลาดโลกเสนอขายวัคซีนกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็น BioNTech Moderna AstraZeneca Sinovac Sinopharm Sputnik V ก็ เราสามารถพูดได้ว่าอาจจะเป็นเพราะหนึ่ง เรื่องการประเมินสถานการณ์ ของโรคอุบัติใหม่ นั่นก็คือโรคโควิด สิบเก้า มันเกิดมาจากอะไร แล้วมันติดต่อ กัน ทำไมถึงรวดเร็วมากหรืออะไรอย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ถ้าหากเราประเมินสถานการณ์ได้ถูกต้อง รู้ว่ารู้เร็ว แล้วก็ วางแผนอย่างรวดเร็วว่าเราจะรับมือรับสถานการณ์กับโรคอุบัติใหม่นี้อย่างไร แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่เราไม่การที่จะตัดสินใจคือเรื่องวัคซีน คือจำเป็นที่สุดก็คือ มันไม่สามารถที่จะ เอ่อไปหาร้านหมอแล้วก็ไปซื้อยามากินปุ๊บมันก็จะหายปั๊บอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ มันเป็นโรคที่จะต้องมีการเอ่อเฝ้าระวังดูแลรักษาอย่าง อย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าการประเมินสถานการณ์ พลาดไปต่ำไปก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้การวางแผนในการรับมือสถานการณ์ของโรคอุบัติใหม่ มันก็จะล้มเหลวไปด้วย ทีนี้เราจะมาดูว่า บางประเทศ ก่อนที่เขาจะมีการผลิตวัคซีนหรืออะไรทำนองนี้ ก็พูดพูดกันอยู่อยู่หลายๆประเด็นว่า เอ๊ะ ปล่อยให้มันติดไปเยอะๆดีไหม เพราะเดี๋ยวมันก็จะเกิด herd immune system ขึ้นมาเอง ก็มีการโต้เถียงกันสารพัด บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะที่อังกฤษเขามีการโต้เถียงกันในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก หรือไม่อีกประเด็นหนึ่งก็คือ และก็ฉีดวัคซีนให้กับ ประชากรได้เร็วที่สุด โดยอย่างน้อยที่สุดต้องให้ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรของประเทศนั้นๆ เพื่อให้มันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ก็คือ Herd Immune System นั่นเอง เพราะหลังจากที่มี Herd Immune System แล้ว คือภูมิคุ้มกันหมู่แล้ว โรคนี้ ก็จะไม่สามารถที่จะ ขยายหรือแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็วเหมือนที่เราเห็น ดังนั้นเนี่ย การที่จะทำให้มันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น หมายถึงการฉีดวัคซีนให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ปัญหาหลักก็คือ แล้วคุณจะเอาวัคซีนมาจากไหน บางประเทศก็ผลิตเอง บาง บางประเทศไม่ ไม่สามารถผลิตเองได้ ก็จะต้องให้อีกประเทศหนึ่งผลิตให้ แต่การผลิตนั้นจะเร็วหรือช้า มันต้องใช้ มันต้องใช้ไอ้ เขาเรียกว่า มันต้องใช้ ระยะเวลาในการ ทดลองตรวจสอบจนแน่ใจแน่ชัดปราศจากข้อสงสัยว่าวัคซีนนี้ เหมาะสำหรับมนุษยชาติ แต่การจะถึงจุดนั้นได้ คนคงตายกันไปหมดครับผม ทีนี้ถึงมีการ ให้ เอ่อ เขาเรียกว่า อนุมัติใช้วัคซีนฉุกเฉิน ที่เราเห็นกันโดยทั่วไปคือไม่ว่าจะเป็น BioNTech Moderna หรือ AstraZeneca Sputnik V หรืออะไร เขาขออนุมัติใช้ ฉุกเฉินไปก่อน ให้งั้นคนมันจะติดกันไปเยอะกว่านี้ แล้วก็ สูญเสียไปมากกว่านี้ ดังนั้น จะเห็นว่า ประเด็นที่สองคือเรื่อง ของความเห็นแก่ตัวของบางประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่รวยแล้ว มีการกักกันวัคซีน ไว้จำนวนมาก ปานกลาง และก็ประเทศที่ยากจน ไม่สามารถจะเข้าถึง วัคซีนในท้องตลาดได้ นั่นคือ ราคาอาจจะแพงเกินไป หรือไม่มีกำลังซื้อพอ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมได้ยินมาจากผู้บริหารของ Pfizer CEO ของ Pfizer เขาพูดขึ้นมาว่า จริงๆแล้วเนี่ย การที่วัคซีนมันขาดตลาดเนี่ย เพราะว่าประเทศที่ร่ำรวยเนี่ยได้กักตุนไว้เป็นจำนวนมาก ทำให้ประเทศ ปานกลางและยากจนไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ แต่อีกประเด็นหนึ่งก็คือ CEO ของ Pfizer เขาเคยนำเสนอเรื่องการเสนอราคา ให้กับประเทศที่มีรายได้ปานกลางและประเทศยากจนแล้ว แต่ได้รับการปฏิเสธ อันนี้ เราไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้ว่า ทำไมประเทศปานกลางหรือประเทศยากจนถึงได้ตัดสินใจไปอย่างนั้น มันก็ขึ้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในช่วงนั้นๆว่า มันอาจจะยังไม่ ระบาดหรือแพร่กระจายมากเกินไป เอ่อยังไม่สนใจข้อเสนอของ Pfizer ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าหากเรามีวัคซีนในสต็อกมากเท่าไหร่ ก็จะดีเท่านั้นสำหรับประเทศนั้นๆ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ประชาชนของประเทศนั้นก็จะได้อุ่นใจว่า หากเกิดอะไรขึ้น ฉันยังมีโอกาสรอดสูงกว่าคนที่ไม่ได้รับวัคซีนเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีน มันก็มีคนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดอีกมากมายที่ไม่เชื่อว่า เนี่ย ถ้าพวกเราฉีดวัคซีนกันทุกคน อาจจะเป็นไปได้ไหม ที่ประเทศที่ผลิตวัคซีนนั้น ใส่อะไรลงไปในวัคซีนหรือเปล่า มีการฝังชิปอะไรหรือเปล่า มันมีความคิดที่หลากหลาย ที่ทำให้บางคนไม่เชื่อในวัคซีนที่ในการรักษาโควิด สิบเก้า ผมเคยพูดกับหลายๆคนที่นี่ ที่เยอรมันนี่แหละ เขาก็บอกว่าเขาไม่เชื่อในผลข้างเคียง เพราะว่ามันยังการทดสอบมันยังไม่มันยังไม่เป็นเฟสสาม คือเป็นที่สุด หรือปราศจากข้อสงสัย ว่าเมื่อเราฉีดครบสองโดสแล้ว ผลข้างเคียงของมันที่มันไม่เกิดขึ้นในระยะเวลาปี สอง ปี สาม ปีนี้ ใครจะอธิบายได้ มันอาจจะไปเกิดในอนาคตก็ได้ อันนี้คือเป็นอีกกลุ่มคนประเภทหนึ่งที่เขาคิดอย่างนี้ มันมีจริงๆครับผม มันมีเยอะด้วย มันไม่ได้หมายความว่ามีแค่ สิบยี่สิบ คน มันมีเป็น เอาพูดตรงมีเป็นล้านล้านคนเลยแหละ ที่เขาคิดในลักษณะนี้ในเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดแบบไม่มีความเชื่อถือในเอกไม่ก็คือไม่สนใจว่าวัคซีนนั้นจะผลิตที่ไหนยี่ห้ออะไร เขามีความคิดเหมือนกันหมดว่าไม่ค่อยเชื่อในสรรพคุณหรือข้อจำกัดของวัคซีนตามที่ได้ยินมา คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะพูดไม่หมดก็ได้ บริษัทที่ผลิตวัคซีนอะไรทำนองนี้นะครับผม ดังนั้นทางที่ดีที่สุดพวกเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอนะ ออกกำลังกายให้เยอะๆ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี ตามมาตรฐานของการรักษาตนเองให้ห่างไกลจากโควิด ผมว่ามาตรการนี้ก็คงจะดีในช่วงที่ยังไม่มีวัคซีนให้เป็นที่อุ่นใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การตัดสินใจจะรับวัคซีนหรือไม่มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนว่าจะรับหรือไม่ ก็คงไม่มีใครบังคับ อย่างที่เมืองนอกที่ประเทศเยอรมันที่ผมอยู่ เขาก็จะมีให้เรากรอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้ว หากมีอะไรเกิดขึ้น ทางรัฐบาล เขาจะดูแลรักษาหรือรับผิดชอบอย่างไร หรือจะไม่ผิดชอบรับผิดชอบอย่างไร อันนี้คืออย่างน้อยๆ เขาจะต้องให้เราเซ็นรับทราบไว้ก่อน ถ้าหากว่าผลข้างเคียงที่มันเกิดขึ้นเป็นความผิดพลาดของวัคซีน ตรงนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ยังไงก็ตาม ก็สมควรที่จะได้รับการดูแลจากทางภาครัฐของประเทศนั้นๆ เพราะว่าคงไม่มีใครที่จะต้องการมาเสี่ยงชีวิต โดยที่เห็นฝั่งแล้ว ก็คือเห็นฝั่งก็หมายถึงว่ามีวัคซีนแล้ว ฉีดวัคซีนไปแล้ว แต่ในที่สุดก็ต้องมาเสียชีวิตเพราะวัคซีน นั่นคือไม่ใช่วัตถุประสงค์หรือไม่ใช่ความปรารถนาของผู้ที่ต้องการฉีดวัคซีน เอาละครับผมวันนี้ Uncle Paul สัพเพเหระก็มีเรื่องวัคซีนมาเล่าสู่กันฟัง ย่อๆ คร่าวๆ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม โปรดช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย สวัสดีครับ